สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ underDOC Podcast ซีซั่นนี้มาในธีม โทรหาโลกอนาคต ทุกวีค ผมไก่ณัฐพล จะโทรหา พีพี นักนวัตกรรมจากโลกอนาคตแห่ง MIT Media Lab เพื่อให้ พีพี เล่าสิ่งล้ำๆที่ได้เจอในช่วงนี้ให้พวกเราฟัง เตรียมรับสายนะครับ กับ EP ที่ 5 Social Contagion สวัสดีครับ พีพี
ครับวันนี้เราจะคุยกันเรื่องอะไรครับพี่ไก่
Weather พี่ต้องถามพีพีสิว่าช่วงนี้ไปเจออะไรพีพี อยากจะมาเล่าให้เราฟังบ้าง
อ๋อ ครับวันนี้ก็เป็นเรื่องพีอีกอันหนึ่งจริงๆอาจจะเป็นเรียกว่าเป็นตอนสองของ ภาคก่อนที่เราคุยไปแล้วก็คือเรื่องของ placebo ครับหรือว่าเรื่องที่พูดถึงการที่เวลาที่เราคิดหรือว่ามีความรู้สึกว่าสิ่งนั้นสิ่งนี้มันเกิดขึ้นแล้วมันก็เกิดขึ้นจริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
เท้าความนิดนึงว่า placebo เนี่ยมันคือเหมือนเวลาเรากินยาหลอกเข้าไปแล้วร่างกายดันตอบสนองแล้วก็ทำให้อาการเราดีขึ้นทั้งๆที่ยาที่กินเข้าไปเนี่ยไม่ได้มีสารเคมีใดๆที่ไปทำปฏิกิริยาในร่างกายเลย
อืม
ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับแต่ว่า placebo เนี่ยมันจะเกิดขึ้นในระดับตัวบุคคลก็คืออ่ะพี่ไปรักษาแล้วพี่ได้ยาที่มันไม่ได้มีฤทธิ์อะไรแล้วพี่ก็หายแต่วันเนี้ยสิ่งที่เราจะคุยกันคือจะพูดถึงปรากฏการณ์แบบเนี้ยแต่เกิดขึ้นในระดับสังคมครับหรือเราเรียกว่า social contagion หรือว่าอุปทานหมู่นั่นเองครับพี่ไก่
Social Contagion จริงๆถ้าแปลเป็นภาษาไทยตรงๆมันคือแบบอะไรว่าการติดต่อ
โรคติดต่อทางสังคมซึ่งหลายๆครั้งอ่ะพี่ไก่พอเราบอกว่ามันเป็น social contagion ไอ้โรคติดต่อเนี่ยมันก็จะเป็น reverse หรือว่าตรงกันข้ามกับ placebo ซึ่งมันเป็นผลดีใช่ไหมครับคือสมมติพี่ทานยาแล้วพี่หายก็โดยแม้ว่ายานั้นมันไม่ได้มีแบบตัวยารักษาเลยแล้วพี่หายเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ดีกับพี่ถูกไหมครับพี่ไก่แต่หลายๆครั้งเนี่ยมันก็สามารถจะเกิดผลเสียได้อย่างเช่นถ้าสมมติพี่คิดว่าพี่กำลังโดนผีเข้าแล้วพี่ก็แบบเป็นลมชักไปอย่างเงี้ยแม้ว่ามันจะไม่ได้มีผีเข้าพี่จริงๆอย่างเงี้ย อันนี้มันก็เป็นผลเสียต่อร่างกายผีถูกไหมครับ social contagion ที่เราจะคุยกันวันนี้ส่วนมากเนี่ยจะมีผลที่เป็นตรงกันข้ามกับ placebo คือมีผลที่ค่อนข้างเป็น negative ต่อคนที่ได้รับมันอะไรเงี้ยครับ
จริงๆเรามักได้ยินคำว่าอุปทานหมู่ในแบบเวลาเราพูดถึง ลัทธิหรือว่าพูดถึง
อืม
ที่ที่มันมีพิธีกรรมบางอย่างที่ทำให้คนที่อยู่รายรอบพิธีกรรมนั้นแบบ คิดไปในทิศทางเดียวกันหรือรู้สึกอะไรคล้ายๆกัน อะไรแบบนี้นะเรามักจะได้ยินเวลาเราพูดถึงแบบเรื่องศาสนาหรือเรื่องลัทธิอะไรเงี้ยแต่ไม่รู้ว่าอันนี้ตัวอย่างที่พี่พีจะยกหรือเล่าให้เราฟังวันนี้มันมีอะไรที่เกี่ยวข้องกับสิ่งเหล่านี้ไหม
ครับ มีด้วยครับพี่ไก่แต่ว่าก่อนที่จะไปถึงเรื่อง ศาสนาหรือว่าพิธีกรรมเนี่ยเรายกตัวอย่างที่มันอาจจะห่างไกลออกมานิดนึงก่อนเพื่อที่จะเฟรมให้เราเข้าใจปรากฏการณ์นี้ได้ชัดเจนมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับคืออะไรฮะ
อันแรกที่อยากจะ แชร์ให้ฟังก็คือสิ่งที่เรียกว่า Barnum Effect ครับ
อ้าว
Barnum Effect เนี่ยก็คือไม่รู้ว่าพี่ไก่เคยไปหาหมอดูไหมครับ
เอาจริงๆ ก็ไม่เคยไปหาหมอดูมืออาชีพแต่ว่าเคยมีเพื่อนที่แบบเหมือนมีเซนส์
Barnum Effect เนี่ยเป็นการที่เขา นักวิจัยเนี่ยมีความสงสัยว่าเอ๊ะเวลาที่เราไปหาหมอดูหรือว่าหา คนที่ทำพยากรณ์อะไรต่างๆเนี่ยแล้วเขาให้คำพยากรณ์เกี่ยวกับอนาคตของเราหรือว่าให้คำแนะนำว่าในชีวิตเราจะเป็นอย่างงู้นอย่างนี้เนี่ยเอ๊ะจริงๆไอ้สิ่งพวกเนี้ย มันเขาเรียกว่ามันเจาะจงกับเราจริงๆหรือเปล่าอย่างเช่นสมมติพี่บอกพี่ไก่ว่าพี่ไก่ครับพรุ่งนี้พี่ไก่จะเจอโชคที่มากับสิ่งมีชีวิตสี่ขาอะไรอย่างเงี้ยพี่ไก่ก็โอ้น่าจะต้องเกิดจากหมาจากแมวจากอะไรแน่เลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วพรุ่งนี้เกิดพี่ไก่เดินเดินอยู่แล้วมีคนเนี่ยเอางานมาให้พี่ไก่อย่างเงี้ยพี่บอกอ๋อจริงๆคนก็มีสี่ขาเหมือนกันนะอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม <laughs>
มันก็จะตีความเข้าไปกับสิ่งที่เป็นคำพยากรณ์แม้ว่าคำพยากรณ์นั้นมันจะกว้างแล้วก็ดูไม่ได้เจาะจงก็ตามอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
Barnum Effect เนี่ยเขาก็ทำการทดลองในการให้คนเนี่ยทุกคนที่มา participate ในการทดลองนะครับได้คำพยากรณ์แบบเดียวกันเป็นประโยคหลวมๆอย่างเช่นบอกว่าพรุ่งนี้คุณจะเจอโชคจากสิ่งสี่ขาพรุ่งนี้คุณจะต้องระวังฝนฟ้าอากาศพรุ่งนี้คุณควรจะต้องระวังสิ่งสีเหลืองที่อาจจะมาทำร้ายคุณอะไรอย่างเงี้ย แล้วทุกคนเนี่ยที่เข้ามา participate ได้เห็นประโยคเนี้ยซึ่งเขาบอกมาจาก นักพยากรณ์อย่างเงี้ยก็บอกว่าโอ้มันตรงมากเลยแม้ว่ามันจะเป็นประโยคเดียวกันกับทุกๆคนที่ได้รับไปอะไรอย่างเงี้ยครับพี่ไก่ซึ่งเขาก็ช่วยเห็นว่าคนเนี่ยเวลาที่ได้ประโยคที่มันมีการนี่มันมีความแบบว่ากว้างๆหรือว่าหลวมๆเนี่ยจะตีความเข้าข้างตัวเองเสมอแล้วถ้าเราลองคิดดูดีๆประโยคที่พี่พูดไปเมื่อกี้ระวังสิ่งสีเหลืองเพราะเขาจะมาทำร้ายคุณอาจจะเป็นแท็กซี่สีเหลืองก็ได้อาจจะเป็นหมาสีเหลืองก็ได้อาจจะเป็นมีดที่บ้านที่เป็นสีเหลืองก็ได้คือมันเนื่องจากว่ามันกว้างปุ๊บถ้ามันมีอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันเข้าใกล้สิ่งนั้นเนี่ยเราก็จะตีความแล้วว่าโอ้มันเป็นเวทมนต์พยากรณ์แน่นอนแล้วอันไหนที่มันไม่เข้าเลยเนี่ยเราก็จะมองข้ามมันไปอะไรอย่างเงี้ยครับพี่ไก่
อืม อืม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 
ครับ
ครับ
ดังนั้นอันนี้คือเป็นหนึ่งในคำอธิบายว่าทำไมพยากรณ์ต่างๆแล้วการที่มีหมอดูต่างๆเนี่ยมันถึงแม่นซึ่งก็ไม่ได้แปลว่าหมอดูทุกคนจะแบบว่าหลอกลวงคุณนะครับอันนี้เป็นdisclaimer ก่อนแต่ว่ามันมีปรากฏการณ์นี้อยู่จริงในทางจิตวิทยาว่าเราเนี่ยจะตีความ คำพยากรณ์อะไรต่างๆเข้าข้างตัวเองเสมอแม้ว่าคำพยากรณ์นั้นมันจะกว้างๆหรือว่าไม่ได้มีความเจาะจงกับเราครับพี่ไก่
ผมชอบนิดนึงเวลาแบบว่าพีพีเล่าอะไรที่มันเป็นแบบ กึ่งกึ่งจะไสยศาสตร์หรือกึ่งกึ่งยังพิสูจน์ไม่ได้ในทางวิทยาศาสตร์เนี่ยพีพีจะเว้นช่องว่างไว้เสมอว่าเฮ้ยมันอาจจะเกิดขึ้นจริงได้นะเช่นสมมติว่าพูดเรื่อง placebo effect เนี่ยพีพีก็จะไม่ได้ฟันธงว่าแบบเอ้ยมันคิดไปเองเพราะว่าวิทยาศาสตร์มันไม่รองรับนู่นนี่นั่นคือผมสังเกตว่าพีพีจะแบบ เฮ้ยมันดูมีความเป็นไปได้ไม่รู้เหมือนกันแต่
ครับ
อะไรแบบเนี้ยฮะ
ครับเพราะ
คือสิ่งที่สังเกตได้
ตอนเด็กๆพี่อาจจะโตมาที่โรงเรียนฮอกวอตส์ก็ได้อะไรเงี้ยพี่ไก่ก็เลยแบบว่าซึมซับเรื่องเวทมนต์มาพอสมควรอะไรเงี้ยครับเวทมนต์เป็นเรื่องปกติครับ
<laughs> อาๆๆเวทมนต์เป็นเรื่องธรรมดาอาๆ <chuckles>
แม้ว่าจะเป็นนักวิทยาศาสตร์อยู่ที่
แล้วมัน
MIT ก็แล้วแต่อะไรเงี้ยครับ
<laughs>
เป็นความ contrast ในชีวิตอือฮึ
โอเค
คราวนี้นอกจากปรากฏการณ์ไอ้หมอดูเมื่อกี้หรือว่า Barnum Effect เนี่ยมันก็มีหลายๆปรากฏการณ์ที่พี่ว่าน่าสนใจมากซึ่งเหตุผลที่พี่ได้มารู้จักปรากฏการณ์พวกนี้เพราะว่ามีเพื่อนพี่คนหนึ่งที่เป็นศิลปิน ชื่อว่า Agnieszka เป็นศิลปินแบบดังมากคนหนึ่งในอเมริกาแล้วก็โชว์งานในพิพิธภัณฑ์แบบดังๆทั่วโลกอะไรเงี้ยครับเขาก็ทำเกี่ยวกับ social contagion โดยเฉพาะคือเขาสนใจ ว่าเมื่อไหร่เรื่องความเปลี่ยนแปลงระหว่าง fiction มาเป็น reality แล้วก็ reality ไปเป็น fiction อะไรเงี้ยครับอันนี้ก็คือจะเป็นธีมของงานศิลปะเขาก็เล่าให้พี่ฟังหลายเคสอย่างเช่นอันนึงที่แบบตลกมากก็คือเรื่องของStrawberry with Sugar Virus ครับคือ Strawberry with Sugar เนี่ยมันเป็นชื่อซีรีส์อันนึงความน่าสนใจก็คือว่ามันเป็นซีรีส์แบบคล้ายๆกับน้ำเน่าหน่อยๆคือมันจะพูดถึงแบบตัวละครผู้หญิงวัยรุ่นหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วมันก็จะมีฉากนึงที่แบบว่า ตัวละครผู้หญิงเนี่ยก่อนจะไปสอบเนี่ยป่วยหนักจนไปสอบไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วเนื่องจากมันเป็นซีรีส์ที่แบบคนติดกันฮิตมากเด็กเนี่ยติดกันแบบเยอะมากก็คือน่าจะเทียบกับเมืองไทยก็จะแบบซีรีส์ฮอร์โมนในสมัยเมื่อก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับพี่ไก่คือเป็นแนวนั้นแล้วปรากฏว่าพอมันมีฉากที่แบบว่า
อืม
ก่อนเด็กก่อนที่จะไปสอบเนี่ยแล้วป่วยเนี่ย ในหนังในซีรีส์ครับ เด็กที่ดูเนี่ยก็ป่วยจริงๆก่อนจะไปสอบอะครับพี่ไก่แล้วป่วยขนาดเข้าโรงพยาบาลกันเป็นแบบเป็นโรงทั้งโรงเรียนเลยหลายโรงเรียนทั่วประเทศเลยอะครับ
อืม
ซึ่งเขาก็สืบสวนกันไปว่าเอ๊ะมันเกิดการวางยาพิษเกิดการอะไรหรือเปล่าแต่ปรากฏไม่ใช่มันเกิดจากการที่เด็กพวกนี้ได้ดูซีรีส์อันนี้อยู่แล้วก็มีการป่วยเกิดขึ้นใน pattern เดียวกับที่มันเกิดขึ้นในซีรีส์เลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ซึ่งมันเป็น timing เดียวกันแล้วก็ area ที่เกิดอาการป่วยนี้คือเป็นเด็ก area เดียวกันหรือว่าจริงๆคือครอบคลุมไปทั่วประเทศอะไรอย่างงี้ไหม
ครอบคลุมไปทั่วประเทศครับพี่ไก่คือเนื่องจากซีรีส์นั้นมันเผยแพร่ไปทั่วประเทศ เด็กที่ได้ดูซีรีส์เนี่ยก็ หลายๆคนทั่วประเทศเนี่ยก็มีอาการซึ่งหมอเนี่ยก็วินิจฉัยว่ามันเกิดจากคือเขาก็พยายามจะหาหลายๆสาเหตุแล้วเขาคิดว่าสุดท้ายเนี่ยมันเป็น psychology หรือว่ามันเกิดจากการที่เด็กเนี่ยมี mindset ว่าเวลาป่วยปุ๊บเวลาจะเข้าห้องสอบปุ๊บมันจะมีอาการแบบที่เกิดขึ้นในหนังหรือว่าในซีรีส์ว่าจะเกิดอาการผื่นขึ้นป่วยสอบไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้ววัยของเด็กที่ป่วยเนี่ยใกล้เคียงกับตัวละครในหนังไหม
ใกล้เคียงกับตัวละครครับก็คือว่า เขาก็มีหลายทฤษฎีแต่ว่าทฤษฎีหลักๆก็คือว่าplacebo เมื่อกี้เราพูดถึง placebo เป็นทางบวกเราจะมีคำหนึ่งก็คือเรียกว่า nocebo ก็คือว่าในกรณีที่เราคิดไปเองแล้วเกิดผลลัพธ์ที่มันเป็นทางลบเนี่ยเราก็จะเรียกว่า nocebo ครับพี่ไก่
โอ้พี่เป็นบ่อยมากเลยว่าแบบเฮ้ยคิดว่ากูจะเช่นช่วงนี้โควิดอย่างเงี้ยกูเป็นโควิดแน่ๆไอ้เหี้ยกูเริ่มเจ็บคอแล้ว
อือฮึ ใช่ครับ
<chuckles> อะไรเงี้ยอืม
อันเนี้ยเกิดขึ้นได้แล้วก็ไอการที่เด็กเนี่ยดูละครตัวเนี้ยแล้วเขาเอาตัวเองเข้าไปสวมบทตัวละครตัวนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับพี่ว่านี่ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่ทำให้เอฟเฟกต์มันรุนแรงแล้วก็เกิดไปทั่วประเทศเลยอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งอันเนี้ยมีวารสารทางการแพทย์ใน Lancet เนี่ยพูดถึงด้วยก็คือว่ามันไม่ใช่แบบสิ่งที่แบบเป็นข่าวขำๆขึ้นมาแต่ว่านี่คือมีแพทย์เขียนบทความวิจัยออกมาเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ
ก็สามารถไปติดตามืได้
ม
ในวารสารการแพทย์ The Lancet ครับ
อืมซึ่งจริงๆตอนนี้ในทุกวันนี้เขาก็ยังไม่สามารถหาข้อสรุปได้ว่ามันเกิดจากอะไรกันแน่ หรือเปล่า
คือเขาเชื่อว่ามันเกิดจากมันก็คือปรากฏการณ์ nocebo เนี่ยครับพี่ไก่คือมันมีคำศัพท์ที่ออกมาอธิบายปรากฏการณ์นี้แล้วเราเรียกว่า nocebo
อืม
ซึ่งวันก่อนเนี่ยพี่คุยกับพ่อแม่พยายามจะอธิบายให้ฟังว่าทำไมไอ้ปรากฏการณ์นี้มันเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ย มันก็พี่ก็ได้คำอธิบายอันนึงมาว่าร่างกายของคนนะครับพี่ไก่จริงๆเราไม่ได้ตอบสนองต่อปัจจุบันอย่างเดียวนะครับแต่เราตอบสนองต่ออนาคตด้วยอย่างเช่นสมมติพี่เอานิ้วจะจิ้มตาพี่ไก่อย่างเงี้ยพี่ไก่ปิดตาก่อนที่นิ้วมันจะจิ้มเข้าไปในตาพี่ไก่ก็คือว่าร่างกายเนี่ยมันมีการ คิดแล้วว่าอนาคตจะเกิดอะไรมันเลย response ปัจจุบัน
อืม
ดังนั้นถ้าร่างกายมันมีการคิดว่าตัวเราจะแบบป่วยเราจะแบบว่าไปห้องสอบเราจะช็อกอย่างเงี้ยบางทีร่างกายมันก็จะมีการ response เพื่อเตรียมตัวไปสู่ปรากฏการณ์นั้นๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
อื
ดังนั้นมันก็เลยทำให้
มอืม
สิ่งที่เราคิดหรือสิ่งที่เราได้รับมาแบบเป็นสิ่งเราข้างนอกเนี่ยแม้ว่ามันจะยังไม่เกิดขึ้น อย่างเช่นเราคิดว่าเราจะป่วยหรือว่าเราคิดว่าเราจะแบบว่ามีผื่นในห้องสอบอะไรอย่างเงี้ยมันเลยเกิดขึ้นก่อน ประมาณนั้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับพี่ไก่
อืมอืมโอเค
ใช่
ซึ่งจริงๆแล้วเคสนี้น่าสนใจคือเคสนี้ไม่ใช่แค่ที่โปรตุเกสเท่านั้นแต่มีเคสอื่นๆที่พี่จะยกมาพูดอีก
ใช่ อีกอันหนึ่งก็คือเคสโปเกมอนพี่ไก่
เออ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 
เคสโปเกมอนเนี่ยก็น่าสนใจเหมือนกันแต่ว่ามันก็จะมีความแตกต่างกันเล็กน้อยก็คือว่า
อืม
เคสโปเกมอนเนี่ยเด็กไม่ได้คิดว่าตัวเองกลายเป็นโปเกมอนแล้วก็โดนจับเข้าไปในโปเกบอลนะครับแต่ว่าเคสโปเกมอนเนี่ยก็คือว่ามันจะมีซีนหนึ่งในการ์ตูนโปเกมอนที่มันเป็นซีนปิกาจูแบบแผลงฤทธิ์แบบ แล้วแบบไฟฟ้าแรงสูงปล่อยออกมาอะไรอย่างเงี้ยแล้ว
อืม
เขาบอกว่าซีนตรงเนี้ยมันทำด้วยคือความถี่ของไอ้คลื่นที่มันปล่อยมาจากปิกาจูเวลาเราดูภาพเนี่ยมันแบบมันเปลี่ยนเร็วมากแล้วมันไป
อืม
trigger ให้เด็กหลายๆคนเนี่ย แบบมีอาการทางประสาทขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับหรือว่าถ้าเราเรียกในภาษาอังกฤษก็คือคล้ายๆกับเป็น stroke เล็กๆอะไรอย่างเงี้ยครับพี่ไก่อือฮึ
อืมอื
ครับ
มแล้วเด็กที่ได้เห็นภาพเหล่านี้เขาเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ก็เหมือนกับถ้าในไทยพี่เข้าใจว่ามันคือเรียกว่าแบบเป็นลมชักอะไรอย่างเงี้ยครับพี่ไก่คือแบบว่ามีการ short circuit ในประสาทนิดหน่อยอีกคำหนึ่งที่มันอาจจะ specific ต่อทางการแพทย์ก็คือ epilepsy ก็คือการที่เซลล์ประสาทในสมองเนี่ยเกิดการแบบส่งคลื่นประสาทผิดปกติ แล้วทำให้สมองมันคล้ายๆ short circuit ไปอะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่งมันก็มีหลาย ๆ อย่างที่สามารถเป็นตัวกระตุ้นให้เกิด epilepsy ได้อย่างเช่นการดูภาพอะไรที่มันแบบ contrast มากๆแบบกระพริบแรงมากๆ เวลาแบบไปผับแล้วมันกระพริบแรงมากๆ หรือว่าทำให้สมองเนี่ยต้อง response หรือว่ามีปฏิกิริยาโต้กลับอย่างรุนแรงอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็อาจจะไปกระตุ้นให้เซลล์สมองเนี่ยมันทำงานผิดปกติได้ ซึ่งโรคลมชักหรือว่า epilepsy เนี่ยก็ยังเป็นสิ่งที่นักวิจัยยังศึกษาอยู่ว่ามันจะแก้ปัญหายังไง หรือว่ามันทำงานยังไงกันแน่อะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าการดูโปเกมอนในช่วงหนึ่งเนี่ยก็กระตุ้นให้เกิด epilepsy หรือว่าไอการเด็กเนี่ยเป็นลมชักกันไปทั่วประเทศญี่ปุ่นเลย หลังจากนั้นสิ่งที่เขาทำก็คือเขาต้องตัดซีนนั้นออกแล้วทำให้ปิกาจูไม่ได้ปล่อยไฟฟ้าแรงขนาดนั้น แต่ว่าทำให้ซีนมัน soft ลงอะไรอย่างเงี้ยครับพี่ไก่
แต่ปิกาจูก็ยังชนะศัตรูอยู่ดีนะโดยแม้ว่าจะปล่อยไฟฟ้าเบาลง
ปิกาจูยังชนะอยู่
ซึ่งอันนี้จริงๆจริงๆมันมีชื่อเรียกปรากฏการณ์นี้ไหมถ้าเผื่อสมมติว่าคนไปหาข้อมูลต่อมันคือ
คือจริงๆเขาว่า social contagion เนี่ยเพื่อนพี่ที่เป็นชื่อว่า Agnieszka เนี่ยเขาเป็นคน coin term นี้ขึ้นมาโดยเขาเนี่ยเป็นแบบไปศึกษาจากปรากฏการณ์ต่างๆทั่วโลกอะไรอย่างเงี้ยครับแล้ว มาสรุปว่าไอ้โรคต่างๆที่มันเกิดขึ้นจากการที่เราดูสิ่งเร้าทางสังคมอะไรต่างๆ แล้วมันมีผลลัพธ์แบบเดียวกับโรคติดต่อที่เป็นไวรัสจริงๆเนี่ย ก็คือแทนที่มันจะเป็นไวรัส contagion แบบโควิดเนี่ยมันเป็นปรากฏการณ์ในสังคมที่มันแพร่ไปทั่วโลกหรือแพร่ไปในชุมชนโดยที่มันไม่ได้มีมูลเหตุจากสิ่งมีชีวิตจากแบคทีเรียจากเชื้อไวรัสหรือจากอะไรเนี่ยมันก็คือsocial contagion นี้อะไรอย่างเงี้ยครับพี่ไก่ คราวนี้มีอีก2 ตัวอย่างที่พี่ว่าน่าสนใจ
อืม
อันนึงก็คือ Paris Syndrome พี่ไก่ ครับซึ่งอันเนี้ยหลายๆคนในพันทิปก็เคยพูดถึง ก็คือว่าหลายๆคนเนี่ยดูหนังที่แบบไปถ่ายที่ปารีสแบบMidnight in Paris หรือว่าอะไรต่างๆ ที่แบบโอ้ฝรั่งเศสนี่มันจะแบบหรูหราอลังการ แล้วก็โหเก็บเงินเพื่อที่จะไปให้ถึงปารีสจริงๆ อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็พบว่าอ้าว ปารีสมันเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวจีนมีแบบนกบินแล้วขี้ แล้วก็ ขยะเยอะ แล้วก็มีอะไรต่างๆ ที่มันไม่ได้เป็นแบบที่เราคิดอย่างเงี้ย หลายๆคนเนี่ยพี่ไก่ถึงกับ depress แล้วก็กลับมาต้องไปเจอนักจิตวิทยาเลยอะครับ เพราะว่าภาพในฝันของตัวเองว่าปารีสจะเป็นดินแดนแห่งสรวงสวรรค์บนโลกเนี่ยมันไม่เป็นจริง
โอ้ยปารีสเมืองแห่งฉี่
ครับ ใช่
<laughs>
คนก็เลยมันก็เลยเกิดเป็นสิ่งที่เรียกว่า Paris Syndrome ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับพี่ไก่ก็คือว่าการที่คนเนี่ยฝันสลายเมื่อได้ไปปารีส ครับ
อืมอันนี้ดูเหมือนจะ apply ไปกับ มันน่าจะเกิดขึ้นกับเมืองหลายๆเมืองทั่วโลกเหมือนกันนะ มันอาจจะมี Bangkok Syndrome ก็ได้นะ
ใช่ครับ
โอ้กรุงเทพมึงในฝันมาถึงปุ๊บ
อืม อืม
ฟุตบาทแต่ว่าเมื่อกี้พอ
แล้วก็จะตกใจว่าเราไม่ได้ขี่ช้างกันอะไรอย่างเงี้ยพี่ไก่
อ๋อ <laughs> ใช่ใช่ฝรั่งชอบนึกว่าเราขี่ช้างอยู่นะ
ครับ
แต่เมื่อกี้พอพยายามนึกย้อนว่าแบบเอ๊ะไอ้ทั้งแบบโซฟไอ้ Strawberry Sugar เรื่องละครที่เด็กผู้หญิงป่วยก่อนเข้าห้องสอบหรือว่าไอ้เหตุการณ์โปเกมอนเองก็ตามอ่ะ
อืม
สิ่งมันทำให้เรานึกถึงนิยายญี่ปุ่น อันหนึ่งฮะ The Ring อะ
อ๋อใช่ครับ
ใช่ไหมฮะซาดาโกะที่แบบว่าเหตุการณ์มันคือดูคือมีเทปอาถรรพ์ที่แบบว่าเทปวิดีโอเทปอาถรรพ์ที่แบบว่าส่งต่อกันแล้วว่าพอเปิดแล้วก็จะเจอผีซาดาโกะแล้วใครที่ได้ดูสิ่งนี้ก็จะหัวใจวายภายใน
ใช่เลย
กี่ชั่วโมงกี่วันอะไรก็ตามอะไรเงี้ย
ใช่ครับที่แล้วผีที่มันจะคลานออกมาจากวิดีโอด้วยถูกไหมพี่ไก่
ซึ่ ง
ครับ
เราว่าความน่าสนใจเพราะว่าโดยธรรมชาติเราอาจจะนึกไม่ถึงมั้งว่าไอ้โรคติดต่อไม่ใช่โรคติดต่อแต่ว่าไอ้การ trigger อาการทางประสาทซึ่งส่งผลต่อร่างกายมันจะสามารถเผยแพร่ผ่าน ภาพเคลื่อนไหว ภาพเคลื่อนไหวเป็นพาหะหนึ่งในการนำพาสิ่งนี้
อืม ตัวอย่างที่เราพูดขึ้นมาหลาย ๆ ครั้งเนี่ยมันไม่ได้เกิดจากมนุษย์ตั้งใจทำอ่ะพี่ไก่คือมันไม่ได้มีใครตั้งใจจะทำให้โปเกมอนแล้วแบบไปช็อตเด็ก
อืม
เด็กจนแบบเข้าโรงพยาบาลอะไรเงี้ยมันคงไม่ใช่ความตั้งใจของคนทำโปเกมอนที่อยากจะทำแบบนั้นหรือว่าแม้แต่คนที่ทำซีรีส์Sugar with Spice เนี่ยก็คงจะไม่ได้ตั้งใจที่จะทำให้เด็กป่วยเข้าโรงพยาบาลจริง ๆ แต่ว่ามันเป็นผลข้างเคียงของ media ครับ
พอคิดในแง่นี้แล้วน่ากลัวเหมือนกันนะว่า ถ้ามันเกิดขึ้นโดยจงใจสมมติมันถูกใช้ สิ่งนี้โดยจงใจแล้วแบบ มันจะส่งผลเสียมากขนาดไหนคือยกตัวอย่างเช่นตอนนี้มันมี YouTube อย่างเงี้ย
ใช่ก็คือว่าโซเชียลมีเดียหรือว่าสื่อพวกเนี้ย มันมีผลมากเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยเราอยู่ต่อหน้าอยู่บนหน้าจอเนี่ยมันมหาศาลเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วมันก็เลยทำให้พี่นึกถึงกรณีอันหนึ่งก็คือกรณีแคมเปญรณรงค์ให้คนสูบบุหรี่ของอเมริกาไม่รู้พี่ไก่เคยได้ยินไหมครับ
อืมยังไงนะฮะ
เป็น classical case เป็น classical case ของ propaganda เลยอะไรอย่างเงี้ยครับพี่ไก่
อ๋ออืม
ใช
เหมือนเขาพยายามจะส่ร้างภาพลักษณ์ของการสูบบุหรี่ให้มันดูดีดูมีสไตล์อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ซึ่ง ให้มันเท่มากอย่างเช่นแบบเอาผู้หญิงแบบว่าผู้หญิงชิคๆมาสูบบุหรี่แล้วบอกว่าเนี่ยการสูบบุหรี่มันคือการเป็นเฟมินิสต์คือการที่แบบเนี่ยเราทำเป็นสิ่งที่ผู้ชายทำได้หรือว่าการสูบบุหรี่แล้วก็ไปวิ่งออกกำลังกายว่าเห็นไหมมันไปด้วยกันได้นะอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็เป็น classical case ของการทำ propaganda ที่มีผลเสียต่อร่างกายมนุษย์อะไรอย่างเงี้ยครับ ตอนนี้เมื่อกี้เราโพสต์เคสที่มันอาจจะแบบดูแบบมีผลรุนแรงไปแล้วบ้าง เรามาพูดเคสที่มันอาจจะดูแบบดูตลกตลก positive ขึ้นมาหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ เคสหนึ่งก็คือเคส Holy Laugh พี่ไก่ Holy Laugh ก็คือการหัวเราะอย่างพระเจ้าเอ๊ะเราจะเรียกอะไรหัว
อืม
Holy Laugh การหัวเราะจนเข้าถึงพระเจ้า
เป็นหัวเราะอันศักดิ์สิทธิ์
การหัวเราะอันศักดิ์สิทธิ์ครับ
อ่า อืม
คือเท่าที่พี่เข้าใจก็คือว่าไอ้ปรากฏการณ์ Holy Laugh เนี่ยมันเป็นคล้ายๆกับเป็นพิธีกรรมอันนึงอะโยงกลับมาสู่พิธีกรรมของพี่ไก่เมื่อกี้ของกลุ่มคริสตศาสนากลุ่มหนึ่งในแคนาดาอะไรอย่างเงี้ยครับที่เขาจะแบบว่ามีพิธีกรรมที่แบบว่าคนในศาสนาเนี่ยจะมารวมกันแล้วก็มาหัวเราะด้วยกันแล้วก็หัวเราะกันแบบยาวมากอะไรอย่างเงี้ยพี่ไก่โดยเชื่อว่าพระเจ้าเนี่ยแบบกำลังมาสถิตเราในช่วงที่เรากำลังหัวเราะอะไรอย่างเงี้ยครับ
อื
ก็
ม
เราก็คนเนี่ยก็จะรู้สึกดีขึ้นพอมาหัวเราะด้วยกันซึ่งอันเนี้ยมันก็มีนักจิตวิทยามาวิเคราะห์ว่ามันไม่อาจจะไม่ใช่แค่เรื่องของแบบว่าพระเจ้ามาสถิตเราตอนที่เราหัวเราะแต่ว่าการที่เราหัวเราะด้วยกันเนี่ยมันก็มี psychological effect ว่ามันแล้วก็โดยเฉพาะการทำเป็นกลุ่มด้วยเนี่ยมันก็ทำให้ไอการแบบว่าส่งผ่านจอยอะไรต่างๆเนี่ยมันดีมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับมันมีทฤษฎีที่เรียกว่า embodiment อย่างเช่นสมมติพี่ทำตัวรีบๆอย่างเงี้ยพี่ก็จะรู้สึกตัวเล็กลงความคิดพี่ก็จะเล็กลงไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าพี่ทำตัวใหญ่ๆแบบ กางมือออกอะไรเงี้ยเราก็จะรู้สึกแบบ powerful มีพลังมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับดังนั้นการที่สมมุติเราหัวเราะออกไปแม้ว่าตอนนั้นเราอาจจะยังไม่ได้รู้สึกดีหรือไม่รู้สึกขำเนี่ยร่างกายมันก็จะมีการ trigger บางอย่างที่ทำให้เราเนี่ยรู้สึกดีขึ้นคือเราใช้ activity นำจิตใจของเราแทนที่เราจะแบบว่ามีความสุขแล้วถึงหัวเราะเรา flip กลับไป มันก็เป็นสิ่งที่นักจิตวิทยาพยายามจะเข้าใจปรากฏการณ์นี้อยู่เหมือนกันอะไรเงี้ยครับ
หัวเราะด้วยกันทำให้มีความสุขมากขึ้น
ครับ แล้วก็หัวเราะเป็นนานด้วยนะพี่ไก่คือเขาหัวเราะแบบเป็นแบบหลายนาทีอะคือไม่ใช่แบบหัวเราะฮ่าฮ่าฮ่าคือเขาแบบหัวเราะแบบ30นาทีครึ่งชั่วโมงเป็นชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยครับอือฮึ
อื มอืมแต่จริงอันนี้มันเหมือนจะแยก category มาจากไอ้เรื่องโปเกมอนหรือว่าเรื่องละครอันนั้นเหมือนกันเนาะอันนี้มันเหมือนเป็นแบบการกระทำของคนหลายคนในกลุ่มอาจจะส่งผลกระทบกับคนที่ อาจจะ หมายถึงว่ามันอาจจะเสริมแรงให้ซึ่งกันและกันให้เรารู้สึกถึงพลังงานมวลรวม ของพิธีกรรมนั้นหรือว่าเพื่อนำไปสู่เป้าหมายเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ครับ ครับ
เหมือนเวลาสวดมนต์ร่วมกันเหมือนกันเนาะ
ก็เป็นไปได้ครับพี่ไก่ครับ
อืม
คราวนี้พอเมื่อกี้พี่ไก่พูดถึงสวดมนต์ เคสต่างๆเนี่ยมันเป็นเคสที่มันเกิดขึ้นในต่างประเทศพอพี่มาอ่านเคสพวกนี้แล้วพี่ก็ทำให้พี่นึกถึงอันนึงก็คือเรื่องของ เคสที่มันเกิดขึ้นในบ้านเราก็คือผีปอบอะไรอย่างเงี้ยครับพี่ไก่
อืม
พี่ก็เลยสนใจว่าเอ๊ะมันมีคนไปศึกษาไหมว่าผีปอบเนี่ยมันเข้าเกณฑ์ social contagion นี้หรือเปล่าซึ่งปรากฏว่ามันก็มี งานวิจัยออกมาด้วยครับ publish ในวารสารทางการแพทย์ที่ศึกษาเขาเรียกว่าอะไรอะครับ mental state ของคนที่แบบว่าผีปอบเข้าอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็มีการพยายามที่จะเข้าใจสิ่งนี้เกิดขึ้นเหมือนกันแต่ว่าเท่าที่พี่อ่านดูงานวิจัยพวกนี้ก็ยังไม่ได้แบบลงในรายละเอียดมากขนาดนั้นว่ามันเกิดอะไรขึ้น
อืม
ซึ่งอย่างที่บอกว่ามันก็โอกาสที่สิ่งนี้จะเป็นแบบพลังเหนือธรรมชาติก็เราก็ยังคิดว่าจนกว่าเราจะพิสูจน์ว่ามันไม่ใช่มันก็อาจจะมีความเป็นไปได้ด้วย แต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยการที่เราพยายามจะเข้าใจปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นผ่านวิทยาศาสตร์เนี่ยมันก็จะทำให้เรามีคำอธิบายอย่างอื่นที่อาจจะมาเสริมกันหรือว่ามาหักล้างปรากฏการณ์นี้ได้อะไรอย่างเงี้ยครับอือฮึ
อืมอืมอืมเอาแล้วงานวิจัยที่เขาศึกษา
ครับ
mental state ของคนที่เป็นโดนผีปอบเข้านี่เขาอธิบายไว้ยังไงบ้างไหมฮะ
ครับคือ อันหนึงที่มันน่าสนใจของเขาก็คือว่าไอการที่เขามาศึกษา mental state ของคนพวกนี้ครับเพราะว่าจริงๆผีปอบเนี่ยไอการโดน possession ของผีปอบเนี่ยมันจะต่างกับการที่โดนผีเข้าแบบ general ด้วยหลายๆลักษณะอย่างเช่นว่ามันเป็นสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นในแบบว่าปกติเวลาเราเห็นผีแบบ exorcist ในต่างประเทศเนี่ยมันจะเกิดขึ้นในบ้านเล็กๆของคนคนนั้นแล้วก็หมอผีมาทำพิธีแต่ผีปอบเนี่ยมันเป็น social activity อะไรอย่างเงี้ยครับพี่ไก่ที่แบบมาช่วยกันไล่ผีด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็เป็นอันนึงแล้วก็อีกอันนึงที่ก็คือที่เขาพูดถึงก็คือว่า ไอคนคนนั้นเนี่ยครับคนที่แบบว่าเป็นผีปอบเนี่ยมันจะมีลักษณะของการที่แบบว่าเป็น introvert หรือการที่จะแบบว่าไม่ใช่เป็นคนที่แบบออกไปสังสรรค์กับสังคมมากเมื่อเทียบกับคนปกติ
อืม
ใช่มันก็จะมี characteristic บางอย่างของคนที่เป็น host ของผีปอบอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งเขาเชื่อว่าอาจจะมาโยงกันก็ได้แต่ว่าแน่นอนว่างานวิจัยพวกนี้มันยังต้องการ การศึกษาเชิงลึกมากขึ้นงานที่พี่ไปดูเนี่ยพี่ไก่คือศึกษาในปี1976อะครับ
อืม น่าสงสัยว่าเออทำไมเขาถึงเลือกผีปอบเนอะทำไมเขาถึงเจาะจงไปที่ผีปอบ
ครับ คือพี่ว่าผีปอบเนี่ยมันก็ถ้าจริงๆก็มีอาจารย์ที่จุฬาก็ศึกษาปรากฏการณ์พวกนี้อยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับพี่ไก่แล้วพี่ว่าความน่าสนใจก็คือว่านอกจากปรากฏการณ์ที่แบบว่าผีเข้าอย่างเงี้ยอย่างเดียวแล้วเนี่ยมันโยงไปถึง socio economic ของคนที่อยู่ในพื้นที่นั้นด้วย เพราะว่าหลายๆครั้งเนี่ยผีปอบเนี่ยจะเกิดในชุมชนชนบทในอีสานซึ่งหลายๆครั้งเนี่ยจะอยู่ในพื้นที่ที่มันมีความจำกัดทางทรัพยากรบางอย่างอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
เขาก็จะพยายามเข้าใจประเด็นเนี้ยโดยศึกษาปัจจัยทางsocio economic หรือว่า สังคมศาสตร์และเศรษฐศาสตร์ที่โยงเข้ามาถึงประเด็นนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมเอาจริงๆแล้วสำหรับพีคิดว่า ปรากฏการณ์ผีปอบ มันโยงกลับไปสู่แบบไอ้ social contagion ยังไง
ครับคือพี่ว่าวันนี้ที่เราคุยกันนะครับเราพูดถึง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหมอดูเรื่องของมีเดียเรื่องของความคาดหวังอย่างการไปปารีสเราเจอว่ามันแบบเต็มไปด้วยคนมาฉี่หรือว่าการที่เรา หัวเราะด้วยกันแล้วก็ทำให้แบบคนรู้สึกดีขึ้นแล้วก็บอกว่าเนี่ยคือพระเจ้ามาแบบประทานพรเนี่ย พี่ว่าสิ่งที่มันโยงเข้าหากันเป็นธีมที่มันโยงพวกนี้เข้าหากันก็คือว่ามันเป็นปรากฏการณ์ทางสังคมที่มันมีผลต่อ ไม่ว่าจะเป็น physical ก็คือทางกายภาพหรือว่า mental ก็คือทางจิตใจของคนที่อยู่ในกลุ่มนั้นๆทั้งดีแล้วก็แย่โดยที่มันไม่ได้เกิดจากไวรัสแบคทีเรียหรือว่าสิ่งที่เรากำลังแบบโควิดที่เรากำลังเผชิญอยู่นี้เลยแต่ว่ามันเป็นสิ่งเล็กๆที่เกิดขึ้นในสังคมเป็นปรากฏการณ์ที่มันแพร่กระจายได้ง่ายโดยที่ไม่จำเป็นจะต้องมีแบบว่าวัตถุดิบวัตถุเลยด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยครับผีปอบเนี่ยพี่ว่ามันก็เป็นอีกตัวอย่างนึงของ ความเชื่อหรือว่าความนึกคิดที่มันส่งต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่นซึ่งมันก็เผยแพร่ในสังคมแล้วก็อาจจะนำมาสู่ การที่คนแบบโดนผีเข้าแล้วก็แบบเป็นลมชักลงไปอะไรอย่างเงี้ยครับได้ด้วยเหมือนกัน สิ่งที่พี่ว่าเราควรจะต้องตั้งคำถามต่อไปก็คือว่าถ้ามันจะเกิดแบบว่าความรุนแรงขึ้นหรือว่าอันตรายที่เกิดขึ้นจากตรงนี้ได้เนี่ยเราจะป้องกันมันยังไงหรือเราจะทำยังไงไม่ให้ไอ้ความเชื่อที่หลายๆครั้งเราพิสูจน์แล้วว่ามันเป็นปรากฏการณ์ทางจิตวิทยาเนี่ยไปทำร้ายคนหรือว่าทำให้คนเนี่ยตัดสินใจที่ผิด หรือว่าไปทำในสิ่งที่เป็นอันตรายต่อตัวเขาเองอะไรอย่างเงี้ยครับพอเรารู้ทันแล้วคำถามก็คือว่าเราจะมี intervention หรือเราจะเข้าไปป้องกันสิ่งนี้ยังไงต่อไปครับ
อื้อหือจบคมโดยไม่ต้องแทรกอะไรเลยนะฮะ <laughs>
เราอยู่ในสังคมอุดมความเชื่อพี่ไก่ดังนั้นก็เป็นเรื่องปกติครับHuman Mind นี่แปลเป็นไทยคืออะไรพี่ไก่
ใจมนุษย์จิตใจคน
จิตใจมนุษย์เนี่ยมันไม่ได้ทำงานเที่ยงตรงแบบคอมพิวเตอร์มันไม่ใช่แบบได้แดงแล้วก็ออกแดงบางทีเราได้สิ่งหนึ่งมาเราตีความไปอีกแบบหนึ่งก็ได้ดังนั้นทำยังไงที่จะเข้าใจตรงนี้แล้วก็สร้างเทคโนโลยีเพื่อมาทำให้มนุษย์เรา operate ในโลกที่มันซับซ้อนแล้วก็เต็มไปด้วยข้อมูลมหาศาลที่มันจะมากขึ้นแล้วก็มากขึ้นเรื่อยๆได้เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากครับพี่ไก่
โอเคฮะผมคิดว่าจบตรงนี้น่าจะเป็น full stop ที่นำไปสู่ EP ต่อๆไปได้อย่างสวยงามนะฮะเพราะว่า สังคมอุดมความเชื่อนี่มันเป็นโจทย์ที่เราต้องแก้ไขในหลายๆมิติเหมือนกันเนาะ
ครับ
ไม่ว่าจะใช้เครื่องมือใน
เราไม่ใช่แค่ที่ไทยอย่างเดียวแต่ว่ามันก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นทั่วโลกครับพี่ไก่ครับ
แบบไหนก็ตาม โอเคฮะถ้างั้นเรา full stop กันตรงนี้สำหรับ EP นี้นะฮะ ติดตามกันต่อไปว่าคราวหน้าพี่พีจะโทรมาเล่าอะไรให้เราฟังอีกนะฮะ
ขอบคุณครับ
ก็พบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับ
ได้ครับ สวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีครับ